สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีงานแก้ทรงบลูโทแพซเม็ดนี้ของลูกค้า จากทรงเรเดียนแก้เป็นทรงลูกแพรหรือหยดน้ำกันครับ จะออกมาเป็นยังไงไปติดตามดูกันครับ อันดับแรกเรามาโกนรูปร่างของพลอยที่เครื่องโกนพลอยก่อนเลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปติดไม้ทวนได้เลยครับ ต่อจากนั้นก็จะนำมาแต่งให้ได้รูปทรงหยดน้ำที่สมบูรณ์ขึ้นที่เครื่องแต่งพลอยครับ และจากนั้นก็จะนำไปตัดเหลี่ยมของพลอยต่อที่โต๊ะตัดเหลี่ยมพลอยครับ จะได้ออกมาแบบนี้ครับ ต่อไปเราก็จะไปเงาเหลี่ยมของพลอยกันครับ วันนี้ผมใช้จักรพิเศษในการเงานะครับ อาจารย์เกษมมุมทองเป็นผู้คิดค้นและทำขึ้นมาครับ ความพิเศษคือจะให้ประกายที่มีความแวววาวกว่าจักรทั่วไปครับ มาครับ เรามาเริ่มเงาเหลี่ยมกัน นี่ครับ เสร็จออกมาแล้ว จะได้แบบนี้ครับ จากนั้นก็จะนำไปกลิ้งขอบพลอยครับ จะได้ออกมาแบบนี้ครับ ต่อด้วยการกดหน้า table ของพลอยครับ เสร็จแล้วจะได้ออกมาแบบนี้ครับ จากนั้นจะนำไปกลับด้าน เพื่อทำในส่วนของ pavilion หรือว่าก้นของพลอยกันครับ เสร็จแล้วจะนำไปโกนรูปทรงของ pavilion ที่เครื่องโกนพลอยครับ จะได้ออกมาแบบนี้ครับ จากนั้นจะนำไปตัดเหลี่ยมที่เครื่องตัดเหลี่ยมครับ จะได้ออกมาแบบนี้ครับ cutting ในส่วนของ pavilion ที่จะทำในครั้งนี้คือ step cut หรือก้นชั้นครับ เรามาเริ่มเงากันครับ เสร็จแล้วจะได้ออกมาแบบนี้นะครับ จากนั้นก็นำออกจากไม้ทวนได้เลยครับ หลังจากล้างคราบ shellac ออกแล้ว และนี่คือผลลัพธ์ที่ออกมาครับ และนี่ครับ บลูโทแพซ น้ำใส เล่นแสงดีมากเลยครับ ถูกใจใครบ้างไหมครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปเจียระไนต่อไปด้วยนะครับ ในคลิปหน้าผมจะเจียอะไรฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย